แจ้งเตือนประชาชนสายกู้ด่วนแอปใหม่เข้ามาแล้วนะ และตั้งแต่ 31 พฤษภาคม 2568 เป็นต้นไป แอปเก่าจะหยุดใช้ และตัวใหม่เนี่ยเขาก็พร้อมให้โหลดแล้วนะ ฟีเจอร์เขาครบใช้งานง่าย เอาใจสายเงินด่วนอาชีพ
นึกถึงเงินนะครับ นึกถึง tanoilanyai channel นะครับ
เปิดตัวแอปใหม่จาก KashJoy หรือ KBG Capital นี่แหละ เขามีชื่อแอปใหม่ว่า KashJoy Easy ซึ่งของจริงของใหม่เนี่ยจะต้องมีคำว่า Easy ต่อท้ายนะ ของเดิมเนี่ยไม่มีคำว่า Easy และอย่าเผลอไปโหลดตัวเก่ามาใช้นะ เดี๋ยวจะงงว่าทำไมมันใช้ไม่ได้ มาดูโปรพิเศษของเขากัน ใครโหลดแล้วก็สมัครตอนนี้ รับไปเลยต่อที่ 1 ได้สตาร์บัคคูปอง 100 บาท เมื่อสมัครบัตรผ่านแอปแล้วก็เลือกโอนเข้าบัญชี 15,000 บาทขึ้นไป คงค้าง 10,000 บาท นาน 15 วัน ต่อที่ 2 เนี่ย ได้กระเป๋าเดินทาง Kashjoy ขนาด 20 นิ้วสำหรับคนที่มีรายได้ 30,000 บาทขึ้นไปนะ ใช้ครบ 30,000 บาท แล้วก็คงค้าง 15,000 บาท นาน 30 วัน โหลดตอนนี้ดีกว่า ไม่งั้นอดทั้งกาแฟ อดทั้งกระเป๋าเลยนะ แอป KashJoy Easy เนี่ยไม่ได้มีดีแค่สมัครได้นะ แต่มันใช้งานง่าย ครบเครื่องยิ่งกว่าเซ็ตหมูกระทะซะอีกนะ สามารถสมัครเปิดบัตรอายัดออกบัตรใหม่ สามารถจะเช็ควงเงินดูยอดค้าง ดูประวัติธุรกรรม สามารถจะชำระเงินด้วย QR หรือว่าบาร์โค้ดและสามารถจะจ่ายเต็ม จ่ายขั้นต่ำ หรือจ่ายแบบระบุเองก็ได้ ใครที่เป็นสายลืมจ่ายไม่ต้องห่วงเลยนะ แอปนี้แจ้งครบจ่ายสะดวก ไม่ต้องเดินไปเคาน์เตอร์ให้มันเหนื่อยเลย ไฮไลท์ของเขาอยู่ตรงนี้เลยนะ บัตรกดเงินสด KashJoy Easy หรือว่า KashJoy Easy Card ที่เขาว่าให้ชีวิตเป็นเรื่องง่าย ไม่ใช่เล่นๆเลยนะ เป็นสินเชื่อหมุนเวียนที่ใช้เมื่อไหร่ก็ได้ วงเงินเนี่ยพร้อมใช้ตลอด ไม่มีหลักทรัพย์ ไม่มีผู้ค้ำจัดไปเลยได้ง่ายๆ ดอกเบี้ยก็แบบลดต้นลดดอกนะ สูงสุดไม่เกิน 25% ต่อปี ไม่มีค่าธรรมเนียมแรกเข้า ไม่มีค่ารายปี จ่ายขั้นต่ำก็ได้นะแค่ 3% หรือเพียง 300 บาท แล้วแต่ว่าอันไหนเนี่ยมันสูงกว่ากัน พูดง่ายๆก็คือมันมีไว้ก็อุ่นใจนั่นแหละ ไม่ใช้ก็ไม่ได้เสียดอก เอาไว้นะเผื่อฉุกเฉินก็ยังชิลใครฟังมาถึงตรงนี้แล้วอยากสมัครมาดูเลยนะว่าคุณเนี่ยจะกู้ได้ไหม คุณสมบัติผู้สมัครก็เพียงอายุ 20 จนถึง 60 ปี รายได้ 15,000 บาทขึ้นไป อายุงาน 4 เดือนขึ้นไป มีเบอร์ที่ทำงานติดต่อได้ และก็รับเงินเดือนผ่านธนาคาร ส่วนเอกสารที่ใช้ประกอบเนี่ยก็จะมีบัตรประชาชน สลิปเงินเดือนเดือนล่าสุดพร้อมกับ statement 3 เดือน ถ้าไม่มีสลิปเงินเดือนนะ ให้ใช้ statement 6 เดือนด้วยกัน และก็สำเนาสมุดบัญชีหน้าแรกด้วย ง่ายๆก็คือว่าใครที่มีงานประจำเนี่ยรายได้เข้าบัญชี โอกาสที่คุณจะผ่านสูงเลยนะเคล็ดลับการสมัครให้มันผ่านง่าย แบบไม่ต้องง้อดวง คุณก็เพียงมีรายได้เข้าบัญชีทุกเดือนสม่ำเสมอ มีประวัติเครดิตดีนะ ไม่ค้างจ่ายจากเจ้าอื่น เอกสารก็ต้องครบ ไม่มั่ว ไม่ตกหล่น และเบอร์ที่ทำงานเนี่ยต้องโทรติดด้วยนะ อย่าลืมนะ อย่าแปะเบอร์บริษัทที่มันไม่มีใครรับ ไม่งั้นแล้วพลาดกันมาเยอะแล้วนะ Kashjoy Easy สมัครไวใช้ง่าย ปลอดภัย ไม่ต้องเดินทาง ไม่ต้องรอนาน คุณก็โหลดแอป KashjoyEasy ได้แล้วนะ วันนี้ และสมัครได้ทันทีผ่านมือถือ พร้อมกับรับสิทธิ์ดีๆ ของแถมเพียบ ซึ่งแอปเดียวก็เอาคุณอยู่แน่นอน สอบถามเพิ่มเติมก็โทรไปที่ 1258 หรือว่าจะแอดไลน์ไปพูดคุยก็ได้ เรื่องเงินไว้ใจ Kashjoy Easy ให้ชีวิตคุณง่ายเวอร์
ขอให้ทุกคนโชคดีมีเงินใช้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ นึกถึงเงินนะครับ นึกถึง tanoilanyai channel นะครับ